สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเอิร์ธอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด X Mouse นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์มาโครเลยนะครับ ก็โหลดอันนี้ได้เลยแบบกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ แค่กดคลิกอันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แค่ เปิดเว็บนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ โอเค เข้าใจกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เปิดลิงก์นี้เข้ามานะครับ แล้วก็จะขึ้นอันนี้สองตัวนี้นะครับ ให้เรากดอันนี้นะครับ อันแรก กดขึ้นมาครับ มันก็จะขึ้นอันนี้ให้นะครับ พอ เราโหลดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูป หน้าตา แบบนี้ครับ เป็นเมาส์ตัวตัว X นะครับ นี่ครับ เป็นรูปเมาส์ตัว X อ่า หลังจากนั้นให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงที่ X mouse นะครับ ให้เรากด yes นะครับ แล้วกดไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องหยุดเลยนะ แล้วก็เลือกไดรฟ์ที่คุณอยากจะลงไว้แบบปลอดภัยนะครับไดรฟ์ D ไดรฟ์ C นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ติ๊กกดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ปรากฏว่าหลังที่ จะได้ยินเสียงเพลง เล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเพลงของอ่า นี่นะครับ ผมได้เปิดฟังเพื่อบิวอารมณ์นะครับ <laughs> เออ แล้วพอเราเปิดเสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่ขึ้นหน้านี้ให้นะครับ มันจะขึ้นเอ่อเป็นเว็บให้ตรงนี้ ให้เราไปเอ่อ copy อ่าเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ย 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 เดี๋ยว นี่นะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่า คล้ายๆเป็นโค้ดมั้ง หรือว่าเป็นรหัส ไม่ใช่รหัสดิครับ มันเป็นอ่า เขาเรียกว่าเป็น แล้วเออพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า copy มันมาแล้วกันนะฮะ แล้วตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ชื่อปืนนะครับ ให้เราอย่างแรกเลยให้เราไปกดอันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาให้หาเอ่อ Point Blank นะครับ เอ่อคือคือผมไม่ได้เข้า Garena ไว้นะครับ ว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นมานานแล้วด้วย ก็มีน้องบอกให้ทำคลิปลงกับเพื่อนนะครับ นี่แล้วก็กดอันสมมติว่าอันนี้คือ พี บี แล้วกันนะครับ ให้เรากด โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดไปสมมุติว่าผมกดไปแล้วนะ ก็มันจะขึ้นตรงนี้ว่าเป็นเอ่อ Point Blank พอกด Point Blank ปุ๊บให้เรากดอันนี้ครับ อ่า แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ และส่วนใครที่ไม่มีตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มันก็จะมีเอ่อแถวๆตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็หาชื่อที่มันเหมือนกันนะครับ กดอันนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้เราที่เรากด copy มานะครับ ให้กดไปเลยครับ ให้เรากด Ctrl V นะครับ เพื่อวางนะครับ แล้วกดอันนี้นะครับ แล้วกดโอเคเลยครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากปาระเบิดด้วยเอ่อคลิกเมาส์ฝานะครับ ฝา ให้เรากดนี่นะครับ อันนี้ แค่นี้เออก็เล่นได้แล้วครับ ส่วนใครที่อยากแบบ เออเขาเรียกว่าอันนี้นะครับ ให้เรากดอันนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรครับ แต่ว่ามันสามารถกดเมาส์กลางได้ครับ เวลาเล่นปืนกลนะครับ น่าจะนะ น่าจะ ปกติแล้วมันก็เล่นปืนกลได้อยู่แล้วนะครับ ที่เราเราไม่ต้องปรับก็ได้อันนี้นะครับ แต่ผมเอ่อปรับนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ แค่นี้เราก็กดตรงนี้เลยครับ อ่า แล้วเราก็ได้แล้วครับ เนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาครับ นี่ผมคลิกขวา กดเมาส์ นี่อ่ะ กดมาได้เลยครับ ดู เนี่ย สามารถกดเริ่ม เริ่มได้เลยครับ โดยการกดคลิกขวาครับ เป็นไงครับ โอเคครับ ง่ายๆครับ ถ้าคุณอยากจะปิดมันนะครับ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ห้ามกดลบไปเลยนะครับ ห้ามปิดเครื่องแล้วมันจะ มันจะล็อกนะครับ มันจะล็อกอยู่งั้นนะ ลบไม่ออกนะครับ แล้วก็ห้ามปรับมั่วเด็ดขาดเลย ถ้าปรับมั่วนี่เมาส์เครื่องคุณอาจจะแบบต้องไปล้างเลยทีเดียวนะครับ ลบโปรแกรมไม่ได้นะครับ โอเค เข้าใจกันนะ ให้เรากดเป็นอย่างเดิมครับ เนี่ยครับ อันแรก ปรับอันแรกให้หมดเลยครับ ก่อนที่จะปิดเกมแล้วปิดเครื่องนอนนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ แค่นี้ครับ ก็เราก็เหมือนเดิมแล้วครับ อ่า ผมขอเก็บก่อน ก็ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น อ่า คลิปที่ผมทำนะครับ นี่ แล้วก็ลบตรงนี้ออกด้วยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ คนที่ชอบก็อย่าลืมนะ กดติดตามผมด้วยนะครับ อ่า คนที่ยังไม่กดก็ไปกดด้วย กดให้หมดเลยนะครับ เออ อีกอย่างกดไลค์นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ